สวัสดีครับวันนี้ส.เกษตรวันหยุดมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆเรื่องผมพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของ ราคามันสำปะหลังนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจมีคนเข้ามารับชมเป็นจำนวนมากแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ inbox เข้ามาหาผมนะครับว่า นอกจากจะพูดในเรื่องของแนวโน้ม มันสำปะหลังไม่ว่าจะในอดีตที่ผ่านมาว่าราคาเป็นยังไงแล้วก็ในอนาคตที่ผมวิเคราะห์ไว้ ราคาเป็นยังไงก็อยากจะให้ผมพูดในส่วนของประเด็นราคามันสำปะหลังณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันวันที่ผมอัดวิดีโออยู่นี่ก็คือวันที่3เมษายนนะครับ2565นะครับ ก็เป็นช่วงราคามันที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ สูงขึ้นมาทีเดียวนะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วก็เทียบกับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวผมจะมา ใช้ตรงเนี้ย พูดในส่วนของราคามันปัจจุบันนะครับก็ต่อไปเนี่ย ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดก็จะพยายามอัปเดตราคามันสำปะหลังในหลายๆจังหวัดนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสัปดาห์ละครั้งนะครับก็จะได้รู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยราคามันเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของราคามันที่ผมจะอัปเดตเนี่ยเป็นราคามันสด 25% นะครับแล้วก็ขอย้ำนะครับว่าเป็นราคาเฉลี่ย คำว่าราคาเฉลี่ยหมายความว่าอย่างเช่นในจังหวัดหนึ่งเนี่ยอย่างอุดรเนี่ยสมมุติว่าจังหวัดอุดรธานีมีโรงแป้งอยู่ประมาณ 6-7 โรงเนี้ย หรือ 5 โรงเนี้ยมันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสถานที่เพราะฉะนั้นผมก็จะ โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีช่วงราคาตั้งแต่เท่านี้ถึงเท่านี้เพราะว่าแต่ละโรงรับซื้อไม่เท่ากันผมก็จะพยายามเอาในส่วนของแต่ละโรงมารวมกันแล้วก็หาค่าเฉลี่ยให้ดูนะครับหรืออย่างจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นจังหวัดที่ปลูกมันสำปะหลังมากที่สุดในประเทศไทยแล้วก็มีโรงแป้งมากที่สุดเนี่ยมันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับบริเวณที่โรงแป้งนั้นตั้งอยู่เพราะฉะนั้นราคาที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นราคาเฉลี่ยที่เอาที่ต่ำสุดบางโรงอาจจะต่ำสุดบางโรงอาจจะสูงสุดเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับโดยทั่วไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอผมพูดไปปุ๊บอาจจะมีหลายๆท่านแย้งว่าไม่จริงนะตรงนี้มันเป็นราคาเท่านี้นะซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าราคาเป็นราคาเฉลี่ย ที่ท่านอยู่เนี่ยบริเวณที่เกษตรกรอยู่อาจจะโรงแป้งเขาอาจจะรับซื้อราคาที่ต่ำกว่าราคาเฉลี่ยหรือสูงกว่าราคาเฉลี่ยก็ได้แต่ผมก็จะพูดเป็นแนวโน้มของราคาเฉลี่ยของ ทั้งจังหวัดนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับเป็นราคามัน 25% แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นราคาที่หน้าโรงแป้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาแย้งอีกว่าเอาไปขายที่ร้านเทร้านย่อยได้ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะเพราะว่าร้านย่อยเวลาเขารับซื้อเนี่ยเขาก็จะเอากำไรในส่วนต่างเพื่อที่จะไปขายต่อนะครับแต่ในส่วนวันนี้เนี่ยผมจะพูดที่เป็นราคาเฉลี่ยนะครับ ก่อนนี้ผมจะพูดราคามันเนี่ยผมมีสถิติบางอย่างให้ทุกท่านได้ดูนิดนึงนะครับก็คือผมจะเล่าให้ฟังนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเทปก่อนๆที่ผมพูดเนี่ยผมจะพูดว่าราคามันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอิงราคาที่เราส่งออกนะครับปีไหนเราส่งออกมันได้เยอะ ราคามันก็จะสูงนะครับหมายความว่าประเทศที่ออเดอร์มันจากประเทศไทยมากที่สุดก็คือประเทศจีนนะเพราะฉะนั้นปีไหนที่เราส่งออกมันได้มากที่สุดราคามันก็จะสูงนะครับแล้วก็มันสำปะหลังในส่วนที่มีการส่งออกมากที่สุดก็คือเป็นส่วนของมันเส้นนะครับเมื่อเทียบกันนะครับมันเส้นจะเป็นปริมาณที่ส่งออกมากที่สุดทีนี้ผมมีสถิติตั้งแต่ปี61ให้ดูนิดนึงนะครับว่า ตั้งแต่ปี61จนถึงปี64เนี่ย ปริมาณจำนวนมันเส้นที่เราส่งออกเนี่ย มันมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งมันอ้างอิงเทียบกับราคามันที่สูงต่ำเลยนะครับอย่างเช่นเริ่มที่ปี61นะครับปี61เป็นปีที่ราคามันค่อนข้างจะสูงนะครับ ราคามันที่รับซื้อหน้าร้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูง ปีนั้นเนี่ยประเทศไทยส่งออกนะครับขอตีเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันส่งออกมันเส้นไปยังต่างประเทศนะครับประมาณ4ล้านตันนะครับปี61 4ล้านตันนะครับทำให้ราคามันค่อนข้างจะดีเห็นไหมครับปี62โอ้สถิติส่งออกลดลงนะครับเหลือแค่2ล้านตัน2ล้านตันนะครับลดลงเกือบครึ่งเพราะฉะนั้นปี62เนี่ยมันจะราคาต่ำมากนะครับถึงถ้าซื้อตามขายตามร้านก็อาจจะ1บาทกว่าด้วยในส่วนของปี62นะครับพอปี63ปุ๊บมันกระเตื้องขึ้นมานะครับกระเตื้องขึ้นมานิดนึงก็คือไทยส่งออกได้ประมาณ4ล้านนะครับ4ล้านตันนะครับก็สูงขึ้นมาอีกปี63พอมาถึงปี64ปุ๊บปีเมื่อกี้นี่นะครับซึ่งปีที่มันราคาค่อนข้างจะดีก็ปรากฏว่า สถิติการส่งออกมันเส้นหรือว่ามันแห้งเนี่ยก็คือไทยส่งออกได้ประมาณ5ล้านตันนะครับก็ถือว่า เยอะนะครับตั้งแต่ปี61มาจนถึงปี64ปี64ราคาอาจจะปริมาณที่ส่งออกเนี่ยค่อนข้างจะสูงที่สุดทำให้ราคามันเนี่ย มันสูงตามไปด้วยนะครับแล้วก็พอปี65พอถึงต้นปีเนี่ยจากการดูสถิติแล้วเนี่ย ก็คือค่อนข้างจะสูงนะครับยังไม่ตีออกมาเป็นตัวเลขนะเพราะว่ายังไม่ครบปีแต่ว่าปี65นี่ก็ยังสูงอยู่นะครับ ทีนี้ วันนี้วันที่3เมษายนนะครับก็เป็นสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน 2565 ผมก็จะขออัปเดตราคาเฉลี่ยนะครับย้ำว่าราคาเฉลี่ยของมันสำปะหลังนะครับทั่วประเทศให้ทุกท่านได้ดูนะว่าแต่ละจังหวัดราคาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วราคาเฉลี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยพอผมไปเทียบกับวันที่3เมษายนของปี 2564 เนี่ยปรากฏว่าสถิติที่เห็นชัดเจนนะครับว่าราคามันเนี่ย จากวันที่ 3 เมษายน 2564 เทียบกับวันที่ 3 เมษายน 2565 เนี่ย ราคามันเฉลี่ยขึ้นมาที่ประมาณ 50-70 สตางค์นะครับถือว่าเยอะนะครับ 50-70 สตางค์นะครับส่วนต่างระหว่างวันที่ 3 เมษายนปีนี้กับวันที่ 3 เมษายนปีที่แล้วนะครับทีนี้มาดูราคาเฉลี่ยนิดนึงนะครับว่าแต่ละจังหวัด เป็นราคาเท่าไหร่นะครับย้ำว่าเป็นราคาเฉลี่ยนะบางท่านอาจจะแย้งนะครับว่าที่พื้นที่ที่อยู่มันไม่ได้ราคานี้นะมันสูงกว่านี้หรือมันต่ำกว่านี้แต่เนื่องจากว่าผมพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าในแต่ละจังหวัดจะมีโรงแป้ง ค่อนข้างจะหลายโรงเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่ก็จะซื้อแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพูดราคามันเฉลี่ยในสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน 2565 ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เป็นมัน 25% นะครับมัน 25% ไม่ใช่มัน 30% นะเพราะว่าจากการที่เราไปขายเนี่ยถ้าราคามันเท่านี้ 25% เนี่ย จากการคลิปก่อนผมพูดไปแล้วว่า โดยทั่วไปนะครับจะอาจจะมีบางโรงแป้งที่แตกต่างจากนี้ก็คือราคามันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทุกเปอร์เซ็นต์ละ5สตางค์นะครับ หมายความว่าสมมติ 25% มันราคาเท่านี้ ถ้าเป็น26มันก็จะบวกไปอีก5สตางค์บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 30% นะครับก็ จะบวกก็คือ เวลาเราไปขายมันเราก็จะได้ในส่วนของราคาที่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มนะครับทีนี้เรามาดูนิดนึงนะครับว่า ราคาปัจจุบันวันที่3เมษายนซึ่งเป็นสัปดาห์แรกของเดือนเมษายน 2565 เนี่ยราคามันแต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะครับก็เป็นราคามันทั่วประเทศนะครับประมาณ 10-11 จังหวัดเป็นจังหวัดที่มีปริมาณการปลูกมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในส่วนของจังหวัดแรกนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับราคามันเฉลี่ยอยู่ที่ กิโลกรัมละ2.60 บาทนะครับมัน 25% นะครับกิโลกรัมละ2.60 บาท จังหวัดที่2ก็คือจังหวัดระยองนะครับราคามันเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ2.60 บาทเช่นเดียวกับชลบุรีนะครับ จังหวัดที่3นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราราคามัน 25% นะครับเฉลี่ยค่อนข้างจะสูงก็คืออยู่ที่ราคา2.85 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ จังหวัดต่อไปนะครับ ไปยังภาคตะวันตกนะครับเมื่อกี้ชลบุรีระยองตะวันออก แล้วก็พอไปตะวันตกสระแก้วนะครับ จังหวัดสระแก้วราคามันเฉลี่ย 25% นะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ2.80 บาทนะครับ ต่อไปนะครับยังอยู่ภาคตะวันตกก็คือจังหวัดปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรีค่อนข้างจะสูงนะครับราคาเฉลี่ย 25% อยู่ที่3บาทนะครับ3บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกมันมากที่สุดนะครับมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จังหวัด ที่ปลูกมันมากที่สุดก็คือจังหวัดนครราชสีมานครราชสีมาราคาค่อนข้างจะกว้างนะครับช่วงแรงราคาเนี่ยเนื่องจากว่ามีโรงแป้งเยอะเพราะฉะนั้นบางโรงแป้งก็จะซื้อตั้งแต่2.45 บาทยันไปถึง3บาทก็มีนะครับทีนี้ราคาเฉลี่ยของจังหวัดนครราชสีมานะครับก็คือ มัน 25% อยู่ที่กิโลกรัมละ2บาท75 สตางค์นะครับ ต่อไปนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับยังอยู่ที่ภาคอีสานนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่2บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับราคามันเฉลี่ย 25% อยู่ที่2บาท85 สตางค์นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับจังหวัดชัยภูมิก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีพื้นที่ปลูกมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่2บาท90 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับมัน 25% จังหวัดต่อมานะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นก็ค่อนข้างจะสูงนะครับราคามันเฉลี่ย 25% อยู่ที่2บาท95 สตางค์นะครับ จังหวัดสุดท้ายนะครับก็คือจังหวัดที่ผมอยู่ตอนนี้จังหวัดอุดรเนี่ยมีโรงแป้งเท่าที่ผมรู้นะครับโดยเนี่ยประมาณ 5-6 โรงนะครับ 5-6 โรงเนี่ยจะซื้อคือผมสำรวจมาดูหมดแล้วนะ5โรงเนี่ย ซื้อโดยเฉลี่ยอยู่ที่ราคาตั้งแต่2บาท50จนถึง2บาท95นะครับมัน 25% นะครับเพราะฉะนั้นราคาเฉลี่ยของอุดรจะอยู่ที่2บาท90 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมนะครับสำหรับมัน 25% ก็นี่เป็นราคาที่ผมเฉลี่ยมาให้ดูนะครับเพราะว่าย้ำนะครับเดี๋ยวจะมาแย้งกันอีกนะว่าราคามันไม่ได้เท่านี้เป็นราคาโรงแป้งรับซื้อนะครับไม่ใช่ราคาลานย่อยรับซื้อแล้วก็เป็นราคาที่เฉลี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละที่ว่าจะมีโรงแป้งจะรับซื้อ ด้วยราคาเท่าไหร่แต่ตรงนี้คือเฉลี่ยของแต่ละจังหวัดซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วผมย้ำไปในต้นแล้วราคาค่อนข้างจะสูงขึ้นมาประมาณ 50-70 สตางค์ แล้วก็เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วราคามันสูงขึ้นมาโดยเฉลี่ยประมาณ5สตางค์นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ยังขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็นี่คือ 25% นะครับถ้าท่านไปขาย 30% โดยหลักทั่วไปเนี่ยเขาจะบวกขึ้นเปอร์เซ็นต์ละ5สตางค์เพราะฉะนั้นถ้ามันท่าน 30% เนี่ยท่านก็จะได้บวกไปอีก25สตางค์นะครับจากราคาที่ผมพูดถึงนะครับก็เป็นราคามันที่อยากจะอัปเดตข้อมูลให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับจะได้เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ย้ำนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยมันยังอยู่ในราคาขาขึ้นอยู่ซึ่งเมื่อเทียบกับสถิติการส่งออกอะไรก็แล้วแต่ราคาก็กำลังไปได้ดีนะครับแล้วก็มันเส้นในขณะนี้เนี่ย มีหลายๆที่ขึ้นนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาอัปเดตราคามันเส้นให้ฟังนะครับ มันเส้นเนี่ยขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับปีที่แล้ว7บาทประมาณ7บาทนิดๆ7บาท50ปีนี้ซัดเข้าไป8บาท8บาท50สตางค์ก็มีนะครับในส่วนของราคามันเส้นก็เป็นในส่วนของเรื่องราวที่เกี่ยวกับราคามันสำปะหลังที่อยากจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับก็ฝากไว้นะครับช่องส.เกษตรวันหยุดฝากทุกท่านกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกษตรมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังตลอดครับขอบคุณครับ